วันนี้อาจารย์ยอดจะเล่านิทานพื้นบ้านเรื่องหนึ่งซึ่งมีความเก่าแก่มากแล้วก็คนรู้จักกันดี แก้วหน้าม้าครับ เรื่องของแก้วหน้าม้านี่มีอยู่ว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองอยู่เมืองหนึ่งมีชื่อว่ามิถิลา มิถิลานี่ปกครองโดยกษัตริย์ทรงพระนามว่าภูวดลมงคลราช พระองค์มีพระมเหสีทรงพระนามว่าพระนางนันทา ทั้งสองพระองค์มีพระโอรสทรงพระนามว่าปิ่นทอง พระนครก็เจริญรุ่งเรืองแล้วก็สงบสุขมาโดยตลอด ในเมืองนี้มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งซึ่งมีลูกสาวหน้าตาคล้ายๆม้า ก่อนจะคลอด แม่ของนางฝันว่ามีเทวดานำแก้วมาให้นาง ดังนั้นนางก็เลยตั้งชื่อลูกสาวของนางว่ามณีหรือว่าแก้วหน้าม้า และถึงแม้ว่านางจะมีหน้าตาประหลาดนางก็มีความเฉลียวฉลาด มีมนต์วิเศษสามารถทำนายดินฟ้าอากาศได้อย่างถูกต้อง ดังนั้นนางจึงสามารถบอกให้ชาวนาปลูกพืชผลตรงตามสภาพดินฟ้าอากาศ ความรู้ของนางไม่ได้นำมาซึ่งความมั่นคงแต่เฉพาะครอบครัวของนางเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงชุมชนทั้งหมดอีกด้วย วันหนึ่งเจ้าชายปิ่นทองทรงปล่อยว่าวตัวหนึ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ซึ่งก็เกิดขาดลอยลมอ่า มาตกเบื้องหน้าของแก้วหน้าม้าพอดี เมื่อนางเห็นว่าวรูปร่างลักษณะดีก็ตัดสินใจยึดเป็นของตน แต่ว่าเพียงอึดใจต่อมาข้าราชบริพารของเจ้านายก็มาถึงแล้วก็ขอว่าวคืน แก้วก็ปฏิเสธที่จะให้พวกเขา แล้วก็ยืนกรานที่จะคืนให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของจริงๆเท่านั้น เมื่อเจ้าชายเสด็จมาถึงที่นั่นและได้ยินแก้วพูดก็ทรงโกรธมาก และคิดว่าผู้หญิงคนนี้พูดจาโยกโยน่ารำคาญ พระองค์เกลียดนางยิ่งนักเมื่อเห็นนางมีใบหน้าที่แสนจะประหลาดเหมือนม้า แต่ด้วยความที่อยากจะได้ว่าวของตนคืนก็แกล้งทำดีกับนางไปอย่างนั้นเอง เจ้าชายสัญญาว่าจะให้รางวัลแก่นางอย่างงามเพื่อแลกเปลี่ยนกับว่าวตัวโปรดของพระองค์ แต่แก้วปฏิเสธที่จะรับสิ่งใดๆนางต้องการให้เจ้าชายอภิเษกสมรสกับนางแล้วพานางไปอยู่ในวังด้วย และโดยที่ไม่ทรงคิดว่ามันเป็นจริงเป็นจังอะไรเจ้าชายก็ตกลงตามความต้องการของนาง เพียงเพื่อจะให้ได้ว่าวกลับคืนมาเท่านั้น หลังจากได้ว่าวแล้วเจ้าชายปิ่นทองก็หายเงียบไปโดยไม่รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับนาง แก้วนะรอเจ้าชายเป็นเวลาหลายวันแต่ก็ไม่เห็นเงาของพระองค์ ดังนั้นนางก็อ้อนวอน ให้ พ่อแม่ของนางพาไปเฝ้าพระราชา แล้วก็จะทูลถามพระองค์เกี่ยวกับสัญญาที่พระโอรสของพระองค์ให้ไว้กับนาง แรกทีเดียวพ่อแม่ก็บอกให้ลูกสาวของตนสงบเสงี่ยมเจียมตัว แต่แก้วก็ล้มป่วยลงเพราะไม่ยอมกินอะไร พ่อแม่ก็กลัวลูกสาวจะอดข้าวตาย ก็เลยต้องไปกราบทูลให้พระราชาทรงทราบ ซึ่งก็ทำให้พระองค์ทรงพิโรธทันทีที่ได้ทราบเรื่อง แต่อย่างไรก็ตามพระราชินีเนี่ยทรงมีเมตตาต่อพวกเขา แล้วก็สัญญาว่าจะถามพระโอรสเกี่ยวกับคำสัญญาที่ให้ไปส่งเดชเนี่ย และหลังจากได้รับการกราบทูลให้ทรงทราบเรื่องราวทั้งหมดจากพระโอรสของนางแล้ว พระราชินีก็รับสั่งให้เจ้าชายรักษาคำพูด ดังนั้นจึงส่งนางกำนัลให้ไปรับแก้วเข้าวัง แต่แก้วปฏิเสธที่จะมาเพราะว่านางต้องการนั่งวอทอง ที่ใช้โดยพระบรมวงศ์ของกษัตริย์ หลังจากได้ในสิ่งที่ตนปรารถนาก็แก้วก็เข้ามาอยู่ในวัง ซึ่งก็ไม่ได้ให้ความสุขอย่างที่ตัวคาดหวังไว้เพราะว่าเจ้าเจ้าชายเนี่ยไม่เคยขอนางแต่งงานเลย วันหนึ่งพระเจ้าภูวดล รับสั่งให้แก้วเข้าเฝ้าแล้วก็ทรงตั้งเงื่อนไขว่า ถ้าหากว่านางสามารถนำเขาพระสุเมรุ มาประดับพระราชอุทยานได้ พระองค์จะจัดพิธีอภิเษกสมรสให้นางกับเจ้าชายปิ่นทอง แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถปฏิบัติตามได้นางก็จะได้รับโทษประหารชีวิต ด้วยความดีใจอย่างยิ่งแก้วก็ตอบตกลงโดยไม่ทันคิดให้รอบคอบ แล้วก็ออกเดินทางไกลเพื่อหาเขาพระสุเมรุ ถึงแม้ว่านางจะเดินผ่านมาหลายดงพงไพรซึ่งเป็นที่อาศัยอยู่ของสัตว์ร้ายมากมาย แก้วก็ยังไม่เห็นแม้แต่เขาที่ว่านั้น ด้วยความอิดโรยจากการเดินทางที่แสนจะลำบากแก้วก็ล้มลงกับพื้นและหมดสติไป หลังจากฟื้นคืนสตินางก็ได้พบกับพระฤาษี ผู้ซึ่งรู้สึกสงสารนาง เพราะว่านางไร้เดียงสาเกินไปที่จะล่วงรู้ถึงกลลวงได้ พระฤาษีก็ตัดสินใจช่วยนางแต่ด้วยอำนาจเวทมนต์วิเศษของตน แก้วก็สามารถถอดหน้ากากม้าออกได้แล้วก็ปรากฏเป็นสาวสวยเมื่อไหร่ก็ได้ พระฤาษียังได้มอบหนังสือซึ่งสามารถ กลาย เป็นเรือเหาะหรือว่างูก็ได้ ไม้เท้าซึ่งสามารถแปลงเป็นมีดวิเศษได้ แล้วพระฤาษีก็บอกให้นางนำมาเพียงก้อนหินเล็กๆก้อนหนึ่งจากภูเขาพระสุเมรุ แล้วนำไปวางไว้ในพระราชอุทยานเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว เพราะราชาไม่ได้เอ่ยถึงเขาทั้งลูก หลังจากวางก้อนหินก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งในพระราชอุทยานแล้วแก้วก็กราบทูลให้พระราชาทรงทราบ พระราชาก็ได้แต่เงียบขรึมเมื่อทรงทราบความจริงแล้ว พระราชินีก็รับสั่งให้จัดพิธีอภิเษกสมรสตามสัญญาที่ให้ไว้กับแก้ว ซึ่งก็สร้างความไม่พอพระทัยให้กับพระราชา แล้วก็เจ้าชายเป็นอย่างยิ่ง ต่อมาภายหลังพระราชาก็ทรงดำริถึงแผนการอื่นที่จะกำจัดแก้ว พระองค์จึงส่งพระราชสารไปยังพระเจ้าพรหมทัตกษัตริย์ผู้ครองเมืองโรมวิถี เพื่อขอพระธิดาของพระองค์ซึ่งมีนามว่าทัศมาลี ให้เจ้าชายปิ่นทอง เจ้าพรหมทัตก็ตอบตกลงและกำหนดวันสำหรับโอกาสอันเป็นมงคล เมื่อเจ้าชายปิ่นทองเตรียมเดินทางมาจากเมือง โดยเดินทางมาทางเรือ แก้วก็มาแสดงความไม่พอใจต่อพระองค์และตำหนิพระองค์ว่าไม่มีความซื่อสัตย์ต่อนาง เจ้าชายโกรธมากและสั่งให้แก้วมีโอรสให้ตนให้ได้ พระองค์ต้องการจะเห็นโอรสของพระองค์เมื่อเสด็จกลับมา ถ้าหากว่าแก้วมีโอรสให้พระองค์ไม่ได้นางจะถูกประหารชีวิต แก้วเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวจะมีโอรสให้เจ้าชายโดยไม่มีการหลับนอนกันเลยได้ยังไง ถึงแม้ว่าจะรู้สึกสิ้นหวังแต่ก็มีจิตใจแน่วแน่ ที่จะแก้เผ็ดเจ้าชายให้จงได้ เพื่อรับคำท้าจากเจ้านาย นางออกจากเมืองแล้วก็ไปยังเมืองโรมวิถี โดยอาศัยเรือเหาะของตนเอง หลังจากถอดหน้ากากหน้าม้าออกแล้วแก้วก็ไปอาศัยอยู่กับตายายใกล้แม่น้ำนอกเมือง วันหนึ่งในขณะอาบน้ำอยู่ในแม่น้ำเจ้าชายปิ่นทองก็ได้มาพบนางเข้า พอเห็นก็หลงไหลในความงามของนางในขณะที่ชายาใหม่ของพระองค์กำลังบรรทมอยู่นั้นเจ้าชายก็แอบออกมาจากวัง แล้วก็แต่งกายเป็นชาวบ้านมาเกี้ยวพาราสีแก้ว ผู้ซึ่งก็พร้อมจะเป็นชายาของพระองค์อยู่แล้วเพราะว่าต้องการจะมีลูกกับพระองค์ ทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันจนกระทั่งแก้วตั้งครรภ์ก่อนที่จะจากไป เจ้าชายก็ได้มอบแหวนให้นางไว้แล้วก็เสด็จกลับเมืองมิถิลา โดยไม่ได้นำเจ้าหญิงทัศมาลีไปด้วย หลังจากคลอดบุตรเป็นชายแล้ว แก้วก็ผูกแหวนไว้กับแขนของลูก แล้วก็ส่งไปอยู่กับพระฤาษีซึ่งเคยช่วยเหลือตน พระฤาษีเข้าฌานดูก็รู้ว่าเจ้าชายปิ่นทองกำลังอยู่ในอันตราย เพราะว่าถูกล้อมโดยกองทัพยักษ์นำโดยพญายักษ์มีชื่อว่าพาลาราช และพระฤาษีก็แปลงแก้วให้เป็นชายและสั่งให้นางไปช่วยเจ้าชายในทันที แก้วสามารถฆ่ายักษ์ได้สำเร็จแล้วก็ยึดเมืองไว้ได้ พระมเหสีของพญายักษ์ จึงยกธิดาผู้เลอโฉมทั้งสองพระองค์ นามว่าสร้อยสุวรรณและจันสุดา มาให้กับเจ้าชายปิ่นทอง แต่เจ้าชายปฏิเสธที่จะรับเพราะตนไม่ใช่ผู้ที่ชนะศึก ดังนั้นองค์หญิงทั้งสองพระองค์จึงควรจะตกเป็นชายาของแก้วผู้ซึ่งรับไว้โดยไม่รีรอ แล้วแก้วก็บอกให้เจ้าชายปิ่นทองไปอยู่ในเมืองยักษ์สักระยะหนึ่งก่อน ในขณะที่นางนำธิดาของยักษ์ไปยังกระท่อมของฤาษี แล้วก็บอกเรื่องราวทั้งหมดให้ทั้งสองฟัง หลังจากบอกเจ้าหญิงทั้งสองว่าตนเป็นใครแล้วแก้วก็นำเจ้าหญิงทั้งสองไปพบเจ้าชายปิ่นทอง แล้วก็มอบให้เป็นชายาของเจ้าชาย แล้วแก้วก็กลับมาหาลูกที่ศาลาพระฤาษี หลังจากอยู่ในเมืองยักษ์มาระยะหนึ่ง เจ้าชายก็พาชายาทั้งสองกลับไปยังเมืองของพระองค์ แล้วก็ต้องประหลาดพระทัยที่ต้องเผชิญหน้ากับแก้วผู้ซึ่งนำพระโอรสของพระองค์มาถวาย แรกทีเดียวพระองค์ก็ไม่เชื่อแต่แหวนที่ข้อมือของกุมาร ทำให้พระองค์ต้องเชื่อแล้วก็รับกุมารเป็นโอรสของพระองค์ แล้วเจ้าชายก็ตั้งชื่อพระโอรสว่าปิ่นแก้ว ให้คล้องกับพระองค์ซึ่งพระองค์มีพระนามว่าปิ่นทอง เวลาต่อมาเจ้าหญิงทัศมาลีเกิดคิดถึงเจ้าชายปิ่นทอง ดังนั้นก็ตามมาพบพระองค์แต่ก็ต้องเจ็บใจที่พบว่าเจ้าชายแสดงความรักต่อสร้อยสุวรรณและจันสุดามากกว่าตน นางก็เลยจำใจกลับเมืองของตนด้วยความผิดหวังและเครียดแค้น เมืองมิถิลามีความสงบสุขมานานจนกระทั่งพระธิดาแฝด ทั้งสามอายุวัยรุ่นแล้วก็มีเหตุการณ์อย่างอื่นเกิดขึ้นอีก ในขณะที่พระธิดาวัยรุ่นทั้งสามพระองค์กำลังพักผ่อนอิริยาบถอยู่ในพระราชอุทยาน ก็มีนกหัสดีลิงบินมา โฉบเอาทั้งสามพระองค์ไปเพราะว่านึกว่าเป็นเหยื่อ แต่ก่อนที่พระธิดาทั้งสามจะถูกนกยักษ์กลืนลงคอ พระฤาษีซึ่งอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นก็ออกมาช่วยได้ไว้ทัน แล้วก็มีความสงสารในพระธิดาทั้งสามเป็นอย่างมากก็เลยช่วยสั่งสอนวิชาอาคมให้จนเก่ง ในเวลานั้นมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองโรมจักร ปกครองโดยท้าวทศมิตรท้าวเธอมีโอรสวัยรุ่นสามองค์คือทินกรสอนนรินทร์แล้วก็สินนารา วันหนึ่งในขณะที่เจ้าชายทั้งสามประพาสไปทางทะเล เรือของทั้งสามพระองค์ถูกพายุใหญ่พัดจมลง โชคดีที่พญานาคใจบุญมาช่วยไว้แล้วก็ ให้พิษใส่ไว้ในร่างกายของคนทั้งสามเพื่อจะใช้ป้องกันตัวเมื่อเผชิญอันตราย เสร็จแล้วเจ้าชายทั้งสามก็กราบลาพญานาคแล้วก็ขอบคุณสำหรับความเมตตาแล้วก็ออกเดินทางผ่านป่าดงพงไพรต่อไป ในขณะเดียวกันหลังจากที่ได้สั่งสอนวิชาอาคมให้เจ้าหญิงทั้งสามแล้ว พระฤาษีก็ตัดสินใจหาสามีที่เหมาะสมให้กับนางทั้งสาม ท่านฤาษีก็ประกาศว่าผู้ใดที่สามารถจะเอาชนะเจ้าหญิงองค์ใดได้ก็จะได้เป็นพระสวามีของเจ้าหญิงพระองค์นั้น ผู้ที่เข้าแข่งขันซึ่งรวมถึงมนุษย์และไม่ใช่มนุษย์ ก็ไม่อาจที่จะเอาชนะองค์หญิงได้ เมื่อเจ้าชายทั้งสามได้ข่าวการแข่งขัน ก็ได้เข้าร่วมแข่งขันด้วย ผลปรากฏว่าเจ้าชายทั้งสามมีฝีมือเท่ากับเจ้าหญิงทั้งสามเนื่องจากไม่มีผู้แพ้และผู้ชนะในการต่อสู้กัน พระฤาษีก็คิดว่าทั้งหมดเป็นเนื้อคู่กัน ในเวลาเดียวกันนั้นเจ้าหญิงทัศมาลีก็ประสูติพระโอรสพระนามว่าเจ้าชายปิ่นสินชัย ผู้ซึ่งถูกส่งไปศึกษาวิชาอาคมกับอาจารย์ในเมืองของตน เมื่อโอรสของพระนางเจริญวัยแล้วเจ้าหญิงทัศมาลีก็คิดถึงเจ้าชายปิ่นทองขึ้นมา ก็ให้อาจารย์ทำเสน่ห์ เพื่อให้ทำให้เจ้าชายหลงรักนาง จนกระทั่งไม่สามารถจะอยู่อย่างสงบได้ เจ้าชายก็ขโมยเรือเหาะและมีดวิเศษและหน้ากากม้าจากแก้วหน้าม้า แล้วก็มุ่งหน้าสู่เมืองโรมวิถี เมื่อรู้ความจริงแก้วก็ยกทัพไปยังเมืองโรมวิถีและต้องการตัวเจ้าชายปิ่นทองกลับ แต่เจ้าหญิงทัศมาลีปฏิเสธและส่งโอรสของนางไปสู้กับแก้ว ในช่วงแรกแก้วได้เปรียบแต่เจ้าชายปิ่นสินชัย ขอให้อาจารย์ของตนช่วย และคราวนี้แก้วแพ้และถูกจับตัว เพื่อช่วยเหลือแก้วพระเจ้าภูดลจึงส่งเจ้าชายปิ่นแก้วไปช่วย มารดาของเจ้าชายเองในขณะออกเดินทางไปช่วยมารดาของเจ้าชายปิ่นแก้ว ก็ได้พบกับเจ้าชายทั้งสามผู้ซึ่ง ความจริงนะเป็นน้องเขยของพระองค์เอง แต่เนื่องจากทั้งสามไม่รู้จักเจ้าชายปิ่นแก้วก็เลยเกิดต่อสู้กันขึ้นมา แต่ก็ไม่สามารถจะเอาชนะเจ้าชายปิ่นแก้วได้ ทั้งสามก็กลับไปบอกภรรยาของตนซึ่งต่อมาก็รู้ว่าศัตรูที่ว่านั้น เป็นพระเชษฐาของพวกตน หลังจากทราบข่าวเกี่ยวกับมารดาของพวกตนแล้วเจ้าหญิงทั้งสามพร้อมทั้งพระสวามี ก็ร่วมมือกับเจ้าชายปิ่นแก้วทำสงครามกับเมืองโรมวิถี หลังจากสงครามสงบลง เจ้าหมอทำเสน่ห์ถูกจับตัวได้และสารภาพผิด ในขณะที่เจ้าชายปิ่นสินชัยหนีไปได้ เจ้าหญิงทัศมาลีเองก็จะต้องโทษประหาร ถ้าหากว่าพระบิดาของนางไม่ขอร้องพระเมตตาจากเจ้าชายปิ่นทอง ในขณะเสด็จกลับเมืองมิถิลาเจ้าชายปิ่นแก้วก็ได้พบเจ้าชายปิ่นสินชัย ผู้ซึ่งถูกทหารของตนล้อมอยู่ เจ้าชายปิ่นแก้วก็บอกให้ยอมมอบตัวแล้วก็ลืมเรื่องในอดีตเสีย เพราะว่าต่างก็เป็นพี่น้องกัน เจ้าชายปิ่นสินชัยก็ขอให้พระเชษฐาอภัยโทษให้ แล้วก็ร่วมกันเดินทางไปยังเมืองของพระบิดา ทั้งหมดก็อาศัยอยู่ในเมืองมิถิลาอย่างมีความสุขตลอดกาลนะครับ ทีนี้มาฟังเรื่องรามสูรกับเมขลากันบ้างนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีพญามังกรตัวหนึ่งมีฤทธิ์ท่องเที่ยวอยู่ในมหาสมุทร มีดวงแก้วดวงหนึ่งตั้งประดับไว้บนหัวของตัว บังเกิดเป็นรัศมีมีแสงรุ้งงามสว่างไปทั่ว พญามังกรนี่มีธิดานางหนึ่งชื่อมณีเมขลา รูปโฉมงดงามแต่ว่ามีนิสัยขี้เล่นชอบเที่ยวชอบสนุก ก็มักจะท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆร้องเล่นเต้นรำไปตามความคะนองไม่มีความสงวนตัว นิสัยของนางเป็นอย่างนี้ก็ทำให้พญามังกรเป็นห่วงมาก วันหนึ่งก็เกิดความคิดว่าหากปล่อยไว้อย่างนี้คงจะไม่ดีเป็นแน่ เห็นควรจะพาไปถวายเป็นนางสนมของพระอินทร์เพื่อนางจะได้อยู่ติดวิมานไม่ไปเที่ยวเล่นในที่ทั้งปวงเหมือนอย่างแต่ก่อน พญามังกรก็ถือโอกาสนี้ถวายดวงแก้วให้กับพระอินทร์ ด้วยเห็นว่าเป็นของดีควรคู่แก่บารมีของพระอินทร์มากกว่าตน พระอินทร์ก็ทรงยินดีที่จะรับไว้แล้วก็มอบให้นางเมขลาเป็นผู้ดูแลรักษาเอาไว้ ตั้งแต่มาอยู่ในวิมานพระอินทร์แล้วนางเมขลาก็มีความอึดอัดกลัดกลุ้มเพราะไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหนเลย ผิดวิสัยที่เคยประพฤติของนางวันหนึ่งสบโอกาสก็ขโมยดวงแก้วหนีไปเที่ยวเล่นตามสบายใจ นางมณีเมขลาก็ร่ายรำอยู่ระหว่างก้อนเมฆแล้วก็ไปทั่วท้องมหาสมุทร กล่าวถึงยักษ์ตนหนึ่งชื่อรามสูรมีขวานเพชรเป็นอาวุธ รามสูรตนนี้เป็นเพื่อนรักกันกับพระราหู อยู่มาวันหนึ่งรามสูรไปเยี่ยมพระราหูก็ไปพบพระราหูตัวขาดเหลือครึ่งตัวแต่ยังไม่ตาย ก็มีความสงสัยว่าใครกันนะบังอาจมาทำเช่นนี้กับสหายของตัวซึ่งเป็นผู้มีฤทธิ์มาก พระราหูก็เล่าให้ฟังว่าพระนารายณ์เนี่ยได้ชักชวนให้ไปเป็นผู้กวนน้ำอมฤต แต่ครั้นกวนจนเป็นผลสำเร็จแล้วตัวก็ได้แอบดื่มน้ำอมฤตนั้นเพื่อจะได้เป็นอมตะ พระนารายณ์ทรงทราบเรื่องก็กลิ้วมาก ก็เอาจักรกว้างตัดร่างของตนขาดเหลือเพียงครึ่งท่อนอย่างที่เห็นอยู่เนี่ย หากแต่พระราหูได้เสวยน้ำอมฤตเข้าไปก็เลยทำให้ไม่ตาย รามสูรได้ฟังอย่างนั้นก็นึกสงสารเพื่อนเป็นอย่างยิ่ง ก็คิดจะช่วยให้พ้นทุกข์โดยจะไปขอพรพระอินทร์ให้พระราหูกลับคืนร่างกายเป็นอย่างเดิม แต่ก่อนที่จะขอพรพระอินทร์ได้นั้นจะต้องทำความดีความชอบอย่างใดอย่างหนึ่งให้พระอินทร์เห็นซะก่อน พอดีนึกได้ถึงนางมณีเมขลานางสนมของพระอินทร์ที่แอบเอาดวงแก้วของพระอินทร์ไปเที่ยวโยนเล่น รามสูรคิดว่าถ้าจับนางได้แล้วนำไปถวายพระอินทร์พร้อมกับดวงแก้ววิเศษก็จะได้ความดีความชอบ จะเป็นโอกาสให้ได้ขอพรช่วยพระราหูได้ ย้อนกล่าวถึงนางมณีเมขลาเมื่อแอบหนีออกจากวิมานของพระอินทร์ได้แล้วก็รู้สึกสนุกเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าจะได้เที่ยวเล่นตามลำพองขนองใจ เมื่อพระอินทร์ทรงทราบก็ไม่ได้กริ้วโกรธแต่อย่างใดเพราะทรงทราบนิสัยของนางดีอยู่แล้ว เพียงแต่ให้ไปตามตัวกลับมาบ้างหลายครั้งหลายหนแต่นางก็ไม่ค่อยยอมกลับมาจะขอเที่ยวเล่นให้สบายใจก่อนทุกคราวไป พระอินทร์ทรงอ่อนพระทัยก็ต้องยอมปล่อยไปทุกครั้ง แต่ทรงเห็นว่าจะเที่ยวเตร็ดเตร่ไปวันๆอย่างนั้นก็เปล่าประโยชน์ จึงมีบัญชาให้ไปดูแลพระมหาสมุทรแล้วก็ทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้มีบุญที่ตกน้ำให้พ้นความตายอีกอย่างหนึ่งด้วย นางมณีเมขลาก็รู้สึกยินดีที่ได้รับหน้าที่นี้ ได้ช่วยผู้มีบุญที่ตกอยู่ในอันตรายหลายท่านเช่นพระมหาชนกพระสมุทรโคต แต่เรื่องที่พระอินทร์อภัยโทษให้นางเมขลานี้รามสูรไม่ทราบคงยังคิดไปว่าถ้าจับนางเมขลาได้แล้วเอาดวงแก้วคืนพระอินทร์ได้ก็คงจะได้ความดีความชอบ แล้วตนก็จะช่วยสหายให้พ้นโทษได้ รามสูรก็ออกติดตามนางเมขลาไปในที่ต่างๆหมายจะจับตัวนางไปถวายพระอินทร์ให้จงได้ รามสูรตามไปพบนางเมขลากำลังร่ายรำสำเริงสำราญใจอยู่ในระหว่างก้อนเมฆ จึงจู่โจมหมายจะจับตัวนางให้ได้ แต่นางเมขลาก็หลบหลีกได้ว่องไว รามสูรไม่อาจจะจับเอาตัวได้ นางก็โยนดวงแก้วหลอกล่อให้รามสูรไล่ตาม เพราะว่ารู้ว่ามีของดีของวิเศษป้องกัน รามสูรทำอันตรายไม่ได้ แสงแก้วสว่างวาบเข้าตารามสูรจนพร่าพรายก็ทำโมโหยิ่งนัก ก็ขว้างขวานเพชรอาวุธคู่มือไปหมายจะฆ่านางเมขลาเสียให้ตาย แต่อำนาจดวงแก้ววิเศษก็คุ้มครองนางไว้ได้ทุกคราวไป ขวานเพชรไม่อาจจะทำอันตรายนางได้แล้วนางก็หลบหลีกหนีไปได้ไกล รามสูรก็ออกติดตามต่อไปอีกต่อสู้ล่อหลอกกันอยู่อย่างนี้เป็นหลายคราว เมื่อไหร่ตามทันกันก็มีเหตุอย่างนี้ทุกคราวไป แต่เวียนไล่เวียนล่อกันมาตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ก็ยังจับกันไม่ได้สักที เวลาฝนตกฟ้าแลบแปรปราบบนท้องฟ้าผู้เฒ่าผู้แก่ก็เล่าสืบต่อกันมาว่า แสงฟ้าแลบนั่นแหละคือแสงดวงแก้วของนางเมขลาส่องเข้าตารามสูร ส่วนเสียงฟ้าร้องก็คือรามสูรขว้างขวานเพชรด้วยฤทธิ์โมโห และเสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงเปรี้ยงก็คือเสียงกระทบกันระหว่างดวงแก้วของนางเมขลากับขวานของรามสูรนั่นเองครับ ต่อไปเรื่องหนูน้อยแตงโมครับ เรื่องของหนูน้อยแตงโมมีว่าที่ชายป่าแห่งหนึ่งมีกระท่อมหลังหนึ่งอยู่ริมน้ำ เป็นที่อาศัยของตายายสองคนผัวเมีย คืนวันหนึ่งยายหลับฝันว่าได้เด็กผู้ชายคนหนึ่งมาเลี้ยงเป็นลูก พอเช้าตื่นขึ้นมาก็เล่าความฝันให้ตาฟังแล้วยายก็บอกอีกว่าถ้าเรามีลูกสักคนก็จะดีนะตาจะได้ไม่เหงา แล้วเราก็แก่ลงทุกวันนะไม่มีโอกาสมีหรอกนะ และในเช้าวันนั้นเองขณะที่ตาลงไปอาบน้ำที่แม่น้ำสักครู่ตาก็เหลือบไปเห็นแตงโมลูกใหญ่ลอยน้ำมา ก็เลยเก็บขึ้นเอาไปให้ยายดูยายเห็นอย่างนั้นก็อยากจะกินแตงโมขึ้นมาทันทีแต่นึกแปลกใจว่าแตงโมอะไรนะทำไมลูกมันถึงได้ใหญ่โตมโหฬารนัก ครั้นพอถึงกระท่อมตาก็หยิบมีดมาหมายจะผ่าแตงโมก็แว่วได้ยินเสียงเด็กเรียก ตาจ๋าค่อยๆผ่านะเดี๋ยวหนูเจ็บ ฝ่ายตาก็ยายก็เหลียวซ้ายแลขวาไม่เห็นมีใครก็แปลกใจนึกว่าผีหลอก แต่ไอ้ความอยากกินแตงโมก็หยิบมีดขึ้นมาจะผ่าอีกตาจ๋าค่อยๆนะ ตาก็เอาปลายมีดจ่อที่ลูกแตงโม ยังไม่ทันจะได้ออกกำลังแตงโมก็ผ่าออกเองทันทีตากับยายตกใจแทบสิ้นสติ เพราะแทนที่จะเป็นแตงโมเนื้อแดงน่ากินกลับเป็นเด็กผู้ชายแล้วพูดได้ด้วย ตาจ๋ายายจ๋าเลี้ยงหนูไว้ด้วยนะหนูจะช่วยตากับยายทำงาน และแล้วเวลาก็ผ่านไปเด็กชายแตงโมก็อายุครบเจ็ดปีเต็มตากับยายก็แก่มากแล้วแตงโมก็ออกช่วยหาผักหาปลาและผลไม้ในป่ามาเลี้ยงตายายทุกวัน วันหนึ่งแตงโมนำผักไปขายในหมู่บ้านได้ยินชาวบ้านพูดกันว่ามียักษ์ใจร้ายเที่ยวจับคนกิน ชาวบ้านในแถบนั้นก็เตรียมอพยพไปอยู่ที่อื่น พอกลับถึงบ้านแตงโมก็เล่าให้ตากับยายฟัง ตากับยายก็บอกให้แตงโมรีบหนีเอาตัวรอด เจ้าไปเสียเถอะ ตากับยายแก่แล้วยักษ์มันคงไม่กินหรอกพ้นคนแก่มันหนังเหนียวมันกินยาก เจ้ารีบไปเสียแตงโมก็ไม่ยอมไปเพราะเป็นห่วงตายายจะลำบาก แต่ทนคำรบเร้าของตายายไม่ไหวก็ลงตกลงใจที่จะไป ยายก็หาอาหารใส่ย่ามให้แตงโมไปกินกลางทาง ตาก็ให้มีดดาบกับแตงโมเล่มหนึ่งเพื่อป้องกันตัว แล้วก็แตงโมก็ลาตายายออกเดินทางไป เวลาผ่านไปขณะที่แตงโมกำลังนอนหลับอยู่ที่โคนต้นไม้ ก็ตกใจตื่นเมื่อได้ยินเสียงลมพัดเสียงนกกาแตกตื่นบินหนีกันจ้าละวัน เสร็จแล้วร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นแตงโมก็ตกใจสุดขีดไม่นึกมาก่อนว่าจะเจอยักษ์น่ากลัวอะไรอย่างนี้เขี้ยวยาวงงตาแดงปากก็น่าเกลียดน่าเกลียดมันสยะยิ้มแล้วก็พูดว่าไอ้หนู ตัวเจ้าเล็กเหลือเกินว่าแล้วก็เอื้อมมือมาใกล้ๆแตงโมความที่กลัวแตงโมก้าวขาจะวิ่งหนีก็ก้าวไม่ออกจะยกดาบที่ตาให้มาก็ยกไม่ขึ้นแตงโมก็เลยตกอยู่ในมือของยักษ์ก็ทำได้เพียงอ้อนวอนขอชีวิตพ่อยักษ์จ๋าอย่ากินหนูเลยตัวหนูเล็กนิดเดียวถึงพ่อยักษ์กินก็ไม่อิ่มหรอกปล่อยหนูไปเถอะฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเด็กน้อยเอ้ยทำพูดจาน่าสงสารข้ายังไม่กินเจ้าดีกว่าจะเลี้ยงเอาไว้ก่อนจนกว่าจะโต เจ้ายักษ์พูดจบก็พาแตงโมไปขังไว้ในถ้ำเวลาที่มันออกอาหารกินมันก็เอาหัวเผือกหัวมันและผลไม้มาฝากแตงโมทุกวัน อยู่มาวันหนึ่งยักษ์ออกหากินตามปกติเดินทั้งวันก็ไม่มีมนุษย์ให้กินสักคนมันก็หิวมาก จนกระทั่งเวลาพลบค่ำมันก็เดินกลับถ้ำหมายจะกินแตงโม ทั้งฝ่ายแตงโมสังหรณ์ใจว่าวันนี้ยักษ์จะไม่มีอะไรกินก็เตรียมหัวเผือกหัวมันที่ตัวเก็บเอาไว้ออกมา พอยักษ์เข้ามาใกล้ก็พูดด้วยวาจาอ่อนหวานพ่อยักษ์จ๋าวันนี้หนูเตรียมเผือกมันไว้ให้พ่อยักษ์กินพ่อยักษ์เหนื่อยไหมทำไมวันนี้พ่อยักษ์ไปจนเย็นเลยยักษ์ได้ยินอย่างนั้นก็ปลื้มใจก็คิดว่าเออตัวเรานี้ก็ไม่มีลูกถ้ามีลูกคอยเอาใจใส่ยามเหงานี่อย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน ที่พ่อหามาให้ฉันนะฉันแบ่งกินแต่น้อยไม่กินหมดหรอกเผื่อวันข้างหน้าพ่อหาไม่ได้จะได้มีกินแล้วอีกอย่างหนึ่งฉันอยากให้พ่อลองกินของอย่างนี้มั่งนอกจากจะอร่อยแล้วยังไม่บาปอีกด้วยนะพวกผักพวกพืชเนี่ย หลังจากนั้นแตงโมก็เล่าเรื่องของตัวให้ยักษ์ฟัง ยักษ์รับปากว่าจะไม่กินมนุษย์อีกต่อไปแล้วก็พาแตงโมกลับไปหาตายายแล้วก็อาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์อย่างมีความสุขครับ